คำสั่ง for ใช้งานยังไง คลิปนี้มาดูกันครับ ครับฟังก์ชัน for นะครับ เป็นคำสั่งวนลูปนะครับ ซ้ำๆตามที่เราตั้ง โดยฟังก์ชันนี้จะใช้ร่วมกับฟังก์ชันบล็อกที่ชื่อว่า next นะครับ เมื่อมันทำงานเสร็จแล้วในลูปของมันเนี่ย มันก็จะ next ไปต่อบรรทัดต่อไปนะครับ โดยฟังก์ชัน for นะครับ มีทั้งหมด 6 ขานะครับ โดยขาที่ 1 ก็คือขา en นะครับ ก็คือขารับสัญญาณนั่นเอง ส่วนขาที่ 2 นะครับ ก็คือขาที่เอาไว้นับตั้งแต่เริ่มตัวแรกครับ อย่างเช่นเราจะให้เริ่มรอบที่เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นรอบที่ 0 หรือว่ารอบที่ 1 ที่ 2 นะครับ ต่อมาขาที่ 3 นะครับ เป็นขา end value นะครับ โดยขาเนี้ยจะเป็นขาจบลูปนะครับ ว่าเราจะจบลูปที่เท่าไหร่ ถ้าเราตั้งไว้ 10 อย่างเงี้ยครับ แล้วขาเริ่มเราเริ่มที่ 1 นะครับ ก็จะวนทั้งหมด 10 รอบนะครับ ต่อมาเป็นขา step value นะครับ โดยขา step value นะครับ จะเป็นขาที่เอาไว้สั่งฟังก์ชันบล็อกที่ชื่อว่า for นะครับ ว่าเราจะต้องการให้มันนับทีละเท่าไหร่ แล้วมันวนรอบหนึ่งเนี่ยจะให้มันนับทีเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น 1 หรือว่า 2 หรือว่า 3 อย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นขา index นะครับ ขา index เนี่ยก็คือขาเอาไว้นับรอบนะครับ อย่างเช่นผมใส่เป็น ABC อะไรอย่างเงี้ย เราให้มันหมุน เราให้มันวนทั้งหมด 10 รอบใช่ไหมครับ ค่า1ถึง10เนี่ยก็จะอยู่ใน ABC นะครับ ครับ เดี๋ยวการใช้งานจริงเป็นยังไง เราลองไปดูกัน
ครับแล้วก็มาถึงการทดลองการใช้งานของ for loop ใน PLC แล้วนะครับ โดยผมสั่งให้เริ่มนับที่ 0 นะครับ ถึง 10 นะครับ ก็คือ 10 รอบนะครับ ให้นับรอบละ 1 เลขนะครับ รอบละ 1 ครั้ง จะตั้งเป็น 0.5 หรือว่า 2 3 ก็ได้นะครับ แต่ผมเอานับเป็นรอบละ 1 นะครับ แล้วก็ให้หลักการนับเนี่ยไปอยู่ในตัวแปร ABC นะครับ ก็คือในเลข ABC เนี่ยก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ แล้วมาบรรทัดต่อไปนะครับ ก็เป็นบรรทัด move นะครับ ผมก็ move ค่าจากตัวแปร ABC เนี่ยเข้าไปในไว้ใน array out ABC นะครับ โดย array out ABC เนี่ยก็จะมี 10 ค่านะครับ ก็คือ0ถึง9ในนี้นะครับผมครับ ส่วนบรรทัดนี้นะครับก็คือ บรรทัดเปรียบเทียบนะครับ ว่าถ้า ABC เนี่ยมันเท่ากับ 5 แล้วอะให้มันเบรกก็คือหยุดการทำงานเลยนะครับ มันก็จะนับถึง 5 เท่านั้นนะครับ ครับ และอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน block next นะครับ ก็คือต้องใช้คู่กับ for อยู่แล้ว และใน for เนี่ยมันก็จะทำงานแค่ 2 บรรทัดนี้นะครับ มันก็จะย้ายไปเรื่อยๆ ย้ายไปเรื่อยๆ จนกว่ามันถึง 5 ถ้ามันถึง 5 ปุ๊บมันก็จะเบรกเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันว่าเป็นจริงไหม ครับผมจะสังเกตได้ว่า ตอนนี้ค่าในตัวแปร abc เนี่ยมันมี 5 แล้วครับมันเทียบกับอันนี้แล้วครับว่าถ้า abc มันเท่ากับ 5 ให้มันเบรกมันก็จะเบรกมันก็จะหยุดนับนะครับ มันก็จะไม่นับไปต่อถึง 6 7 8 9 10 นะครับเพราะเราเบรกมันไว้หยุดมันไว้ มันก็จะทำบรรทัดต่อไปเลยนะครับผม อันนี้เราสามารถเช็คได้ในนี้เลยนะครับ ค่าในตัวแปร array ของเรานะครับ ก็จะมี 0 1 2 3 4 5 ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ online value ก็คือค่าในแต่ละตัวนะครับ มีค่าเท่าไหร่บ้าง ก็จะสังเกตได้ว่า มันมีค่า 1 2 3 4 5 เลยนะครับ แล้ว array ตัวต่อไปก็จะไม่มีค่าแล้วนะครับ เพราะว่าเราให้มันหยุด เราให้มันเบรกการทำงานแล้ว แต่ถ้าเราเอาบรรทัดเนี้ยออกไปครับ บรรทัดที่2นะครับ มันก็จะวนถึง 10 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันจะถึง 10ไหมนะครับ ตอนนี้มันแค่ 5 เนาะ ครับ stop stop เสร็จเราก็ลบ อันนี้ ลบอันนี้เนาะ ลบอันนี้ ครับ แล้วเรามาลอง run ใหม่ มันก็จะเด้งไป 10 เลยนะครับผม ตอน run เนี่ยเราจะมองไม่ทันหรอกครับ เพราะว่า CPU การทำงานของเราเนี่ยมันทำงานแบบไวมากๆเลยครับ ครับ นี่ครับก็จะเป็น0ถึง10นะครับ นับครบรอบนะครับ ไม่ได้ตัดที่ 5 แบบเมื่อกี้แล้วนะครับผม ครับก็สรุปการทำงานเลยนะครับ ว่าการใช้คำสั่ง for เนี่ยมันเป็นการทำงานแบบ วนลูปนะครับ แทนที่เราจะต้องมาเขียนแบบนี้หลาย ๆ บรรทัด ว่าเราจะ move นู่น move นี่เข้าไปในตัวแปรเนี้ย มันช้าครับ มันต้องเขียนหลายบรรทัดถูกไหมครับ แต่เราใช้คำสั่ง for เนี่ยมาเขียน มันก็จะทำให้การเขียนของเราเนี่ยน้อยลงแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ